อ่าค่ะสวัสดีค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วกดสามไลค์สามแชร์นะคะสำหรับวันนี้เรามาลุ้นตัวเด่นรัฐบาลกับบรรยากาศฝนตกตกฝนพรำๆนะคะเมื่อวานเราไปเมืองกาญวันนี้เมืองกาญเมืองแห่งคนร่ำรวยอ่ะสวัสดีก่อนลูกนะคะ อ่ะน้องเบิร์ตสวัสดีก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะน้องเบิร์ตสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทานข้าวที่ไหนครับ
ที่ทะเล
เอาโอเคครับนะคะอ่ะกดสามไลค์สามแชร์กันเข้ามาได้เลยนะคะกดมาได้เลยนะคะ อ่าโอเคค่ะนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะดูเอ่อหวยรัฐบาลนะคะหุ้นอาจารย์รัฐบาลอาจารย์รุ้งว่าจะสวยงามตามท้องเรื่องหรือเปล่านะคะเราก็เดี๋ยวมาชมกันได้เลยนะคะว่าวันนี้เราจะมีเลขเด็ดตัวไหนงวดนี้นะคะกดสามไลค์สามแชร์เดี๋ยวอาจารย์ไปไลฟ์สดในรถนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในรถนะคะเพราะว่าอ่าตอนนี้เด็กๆทานข้าวอยู่เพิ่งจะทานข้าวนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ เมื่อวานฮานอยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะปื๊ดอ่าโอเคค่ะฝนตกค่ะแต่ อากาศดีหนาวด้วยนะคะอากาศอย่างนี้ก็เราก็เรียกว่า เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกรอบหนึ่งเนาะ เจอทั้งฝนเจอทั้งลมเจอทั้งหนาว อ่า โอเคค่ะ มาได้เลยนะคะสามไลค์สามแชร์เลยจ้านะคะระหว่างที่รออาจารย์รุ้งเข้ารถนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคค่ะ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้มาทำบุญค่ะวันนี้มาเขาเรียกว่ามาถวายเพลง นะคะ อ่าโอเคค่ะ พร้อมค่ะนะคะใครเป็น เอฟ ซี อาจารย์รุ้งขอสามไลค์สามแชร์เลยจ้านะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรัฐบาลเลขเด่นกันนะคะแต่เดี๋ยว อาจารย์สวัสดีค่ะจีจ้านะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่นิพาพรนะคะสวัสดีค่ะขอให้ช่วยแชร์นะ อ่ะขอให้ช่วยแชร์ด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่ง อาจารย์ได้กำลังใจฮึกเหิมนะคะและวันนี้อาจารย์บอกแล้วว่าวันนี้อาจารย์พามาทำบุญนะคะโอ้อาจารย์สวยขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะเพราะได้ตาสองชั้นนะคะถ้าได้ตาชั้นเดียวเนี่ยความสวย จะไม่เต็มร้อยนะคะพอได้ตาสองชั้นปุ๊บเนี่ยความสวยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์มาเลยนะคะ หนาวปกตินะคะจะเปิดรถไลท์นะแต่วันนี้หนาวลมที่ทะเลแรงมากเลยนะคะเขาเรียกว่าคลื่นแต่คลื่นไม่เท่าไหร่นะนี่นะคะ นี่คลื่นทะเลนี่ ก็พอไปได้นะคะ อ่ะวันนี้อนุโมทนาบุญนะคะเมื่อวานเราได้ไปไหว้พ่อปู่นิลการกับแม่ย่านะคะที่เมืองกาญมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาเพชรบุรีกันต่อเมื่อวานเมืองกาญก็คือเมืองทองวันนี้เรามาเพชรก็คือเมืองเพชรมีทั้งทองมีทั้งเพชรร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะสองจังหวัดที่ไปที่มาในเสาร์อาทิตย์นี้บอกเลยว่าการทองนะคะเพชรก็คือเพชรเพราะฉะนั้นรวยรวยรวยนะคะรัฐบาลงวดนี้อาจารย์เคยเกริ่นไปแล้วแต่ถ้าท่านใดนะคะอยากได้เจาะเน้นๆเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำไว้ใน YouTube นะคะช่องพี่ลุงเจ็ดแปดเก้านะคะหรือพี่รุ้ง Family สองช่องกดเข้าไปชมได้เลยอาจารย์จะทำวิเคราะห์เน้นๆสามตัวชอบขาดใจไว้ให้เลยว่าเลขจะมาตัวไหนที่เด็ดดวงนะคะตอนนี้ได้ข่าวว่าอั้นกันเรียบร้อยแล้วยังกลางเดือนอยู่เลยนะคะยังไม่ถึงวันเลยอั้นแล้วจ้านะคะคือเลขของอาจารย์ไม่อั้นนะคะเลขอาจารย์เล่นได้ฟรีสไตล์มาไหมมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเมื่อวานถูกห้าบาทพอได้ซื้อข้าวกินดีแล้วจ้านะคะเพราะเมื่อวาน <coughs> อาจารย์เน้นหกสามให้ตัวเดียวเลยนะที่อาจารย์การให้คือหกสามนะคะจะออกสามหกออกกลับกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ได้สี่ห้าได้สองฮานอยนะคะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดฮานอยให้แต่วันนี้เรามาคุยกับรัฐบาลก่อนนะคะว่างวดนี้รัฐบาลเนี่ยน่าจะมาตัวไหนเด็ดๆเลยนะคะแบบมักๆแบบชอบๆเลยนะคะสำหรับรัฐบาลงวดนี้ของอาจารย์นะคะก็ยังยืนยันค่ะอาจารย์มาเพชรเหรอคะอ๋อยินดีค่ะฝนกำลังตกค่ะเหมือนพายุเข้าเนาะอ่ามาทำบุญที่วัดหนองเอ่อวัดป่านะคะวัดป่าที่เอ่อตรงเดี๋ยวนะนึกก่อนตรงหนองจอกอะนะคะวัดป่าบริเวณนั้นค่ะเป็นวัดป่าที่มีแต่แม่ชีนะคะที่ท่านอายุเยอะๆที่บิณฑบาตไม่ได้นะคะแล้วก็มีหลวงตาที่เป็นครูบาอาจารย์อยู่อ่าอาจารย์ก็มาถวายเพลนะคะก็อนุโมทนาบุญค่ะนะคะบุญไหนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวอาจารย์ทำกับอ่าเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรเองแต่ถ้าบุญไหนอย่างสร้างโบสถ์สร้างอะไรเนี่ยถ้าอาจารย์อยากบอกบุญเดี๋ยวอาจารย์บอกให้นะคะอาจารย์ทำเพราะว่าหนึ่งอาจารย์รวยรายวันรับรายวันเงินเข้ารายวันปัจจัยที่เราได้เราต้องแบ่งทำบุญสร้างกุศลด้วยนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดให้เราได้ไม่หยุดไม่หย่อนเอออาจารย์เชื่อเรื่องการทำบุญเรื่องการสร้างบุญนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ทำตามความเชื่อของตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะวันนี้อาจารย์สวยมากค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ขอกล่าวขอบคุณบ้านพันล้านนะคะจ่ายเร็วโอนชัวร์จ่ายจริงนะคะสามารถกดลิงก์เข้าไปชมกันได้เลยในห้องมีเพื่อนสมาชิกมากมายนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่นางสวัสดีจ้าสวยขึ้นกว่าเดิมตาสวยกล่าวขอบพระคุณค่ะนะคะ วันนี้เราทั้งสวยทั้งรวย ถ้าเราไม่สวยเราก็อย่ารวย ถ้าเรารวยแล้วเราไม่สวยเราก็อย่าสวยนะนะนะหมายความว่ายังไงนอเนี่ย คือมีทุกอย่างให้พร้อมนะคะ คือขอให้เงินไหลมาเทมาเป็นรายวัน อาจารย์อยากให้ทุกคนรับรายวันเหมือนอาจารย์จังเลยนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าการรับรายวันเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มหัศจรรย์มากเลยนะ อย่างเมื่อวานอาจารย์ได้ฮานอยประมาณหมื่นหนึ่งหรือห้าหรือหรือเจ็ดแปดพันอาจารย์จำไม่ได้ แต่ได้หลักเกือบหมื่นแน่นอนหักลบกำไรแล้วนะ เหลือประมาณเกือบหมื่นแน่นอนสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ขอให้พบแต่ความร่ำรวยสาธุสาธุค่ะพี่นิพวานนะคะ อาใครได้ดูข่าวบ้าง ช่วงนี้ที่ไหนฝนตกน้ำท่วมรายงานหน่อยจ้า นะคะ โดยเฉพาะอีสานคนโคราชนะคะด่านคุณทศเจอเรียบร้อยแล้วชัยภูมิเจอทั้งน่าจะเจอทั้งเกือบทั้งจังหวัดนะโดยเฉพาะอำเภอเมืองนะคะเขาเรียกว่า เดี๋ยวค่อยๆไหลลงมาทางใต้แล้วกันเพราะตอนนี้อีสานทางโคราชน้ำท่วมอยู่ฝนตกดีดีปีนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะคะใครที่เป็นบ้านชั้นเดียวก็ระวังด้วยถ้าเขาเรียกว่าถึงจะไม่มีประกาศเตือนจากกรมอุตุหรือจากที่ไหนก็ช่างให้เราเก็บของขึ้นไปก่อนเลยเพราะช่วงนี้ฟ้าฝนไม่ไว้ใจกันได้เลยนะคะมาแล้วค่ะอาจารย์รุ้งคนสวยรวยความดีและใจบุญค่ะกับขอบพระคุณค่ะพี่ลัคนาสวัสดีค่ะนะคะที่อ่าที่บ้านก็ท่วมสุโขทัยท่วมค่ะดูข่าวอยู่พี่พันธ์เที่ยงธรรมนะคะดูข่าวอยู่ว่าสุโขทัยก็ยังเขาเรียกว่าโดนเกือบทุกปีแจ็คพอตนะคะ แต่ว่าที่แปลกใจคือโคราชกับชัยภูมิแต่ชัยภูมิเขาก็โดนเกือบทุกปีอยู่แล้วนะแต่โคราชเนี่ยไม่น่าท่วมแต่ท่วมปีนี้นะคะเขาเรียกว่าพระพิรุณท่านโปรดปรานท่านโปรยสายฝนมาเยอะเกินนิดนึงนะคะ อ๋อ <laughs> ทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมระวังกันด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็น่าจะได้ฉีดวัคซีนสองเข็มกันเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดที่ได้ฉีดสองเข็มก็เขาเรียกว่าถ้าอยู่ในสังคมก็ยังต้องใส่แมสแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ถอดแมสได้เหมือนเดิมนะคะอาช่วยกดสามไลค์สามแชร์ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ใส่เสื้อสวยเป็นชุดยูนิฟอร์มไว้ทำบุญจ้านะคะ อ่ะสวัสดีค่ะพี่ศรีบุตรแซ่อึ้งใครเป็น เอฟ ซี ใหม่รายงานตัวด้วยนะคะใครเป็น เอฟ ซี เก่าก็กดเจ็ดเจ็ดรวยๆนะคะอ่ะเราเริ่มกันได้เลยพูดไม่เยอะนะคะเพราะว่าอาจารย์อยากจะให้ทุกคนลองไปพิจารณาดูสำหรับงวดนี้อาจารย์มั่นใจว่าเลขอาจารย์มานะ เห็นไหมที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ฝันว่าอาจารย์โดนรถชนแปดหกมาเลย เห็นไหมคะที่อาจารย์ลงให้คือช่วงนี้อาจารย์จะฝันแม่นมาก ถ้าวันหวยออกอาจารย์ฝันในตัวไหนแม่นๆอาจารย์จะมาบอกทุกคนเลยนะแต่ตอนนี้อาจารย์ให้เลขสูตรอยู่นะคะวันนี้เราขอคุยกันเลขสูตรจ้ะนะคะปู่เมืองแสนนาคราชสวัสดีค่ะนะคะเลขสูตรของเราที่อาจารย์คิดคำนวณมาแล้วอาจารย์ลงหน้าเพจไว้ให้เรียบร้อยแล้วเด่นของอาจารย์รุ้งคือเลขยังยืนยันนะคะ ยังยืนยันเลขเดิมคือเลข ใครเห็นเลขอะไรบ้าง นะคะยังยืนยันว่าเป็นเลขตัวนี้นะคะคือเลขศูนย์ นะคะคือเลขศูนย์จ้ะ ใครไม่มีศูนย์เราไม่ว่าแต่ของอาจารย์มีศูนย์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะยืนยันเลยว่าของอาจารย์มีศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์เนี่ย ศูนย์เนี่ยเพอเพอ โชคดี เฮงเฮงเลยรวยอาจจะมาบนล่างเลยก็ได้นะคะสำหรับศูนย์งวดนี้อาจจะมาบนล่างเลยก็ได้น่าวิ่งไว้เป็นอย่างยิ่ง ถ้าใครอ๋อพิจิตรก็ท่วมโอ้ท่วมทั่วไทยค่ะอบอุ่นฟ้าอะไรเขาเรียกว่าท่านไม่ลำเอียงนะคะท่านให้ทุกจังหวัดเจิงไปด้วยน้ำไปด้วยกันอ่า อ่ากล่าวขอบพระคุณค่ะมีมีละบางท่านไลน์มาบอกว่าเห็นได้ข่าวว่าอาจารย์ลุงให้หวยหุ้นไทยแม่น ส่งมาให้เลยเดี๋ยวจะเล่นคืออาจารย์ไม่มีนโยบายส่งส่วนตัวนะคะอาจารย์จะส่งรวมให้ทั้งหมดเลยไม่มีการแบบว่าเรียกเก็บเงินต่างหากไม่มีอะไรทั้งสิ้นอาจารย์วางให้อาจารย์ก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้ทุกคนมีโอกาสได้ลงทุนในการที่จะเล่นรัฐบาลไอ้เล่นหุ้นไทยเท่านั้นถ้าแม่นหรือไม่แม่นก็ติดตามในห้องได้เลยในห้องอาจารย์ก็วางปกติอาจารย์ลุงไม่เคยส่งเลขส่วนตัวนะคะมีบางท่านที่ถามแค่เลขวิ่งรัฐบาลอาจารย์ก็บอกไปเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นเลขหุ้นเนี่ยอาจารย์จะส่งให้ในห้องเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะแชร์สี่แชร์แล้วค่ะ เอฟ ซี กาฬสินธุ์จ้า นะคะที่บ้านน้ำท่วมนาหมดแล้วเขาเรียกว่าข้าวยากหมากแพงคือหนึ่งเราเจอโรคระบาดไม่พอเรามาเจอเรื่องภัยธรรมชาติกันอีกเป็นยุคที่ว่ากึ่งกลางพุทธศาสนาเนาะ ที่เราจะต้องเขาเรียกว่า คือบางคนบอกว่าเล่นหุ้นคือการพนันไหมอาจารย์มองว่าไม่ใช่การพนันอาจารย์มองว่าคือการใช้เงินทำงานนะคะเพราะบางประเทศก็ให้ถูกกฎหมายบางประเทศก็ไม่ให้ถูกกฎหมายแต่ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะค้าขายก็ค้าขายอยู่ค่ะแต่มันก็ค้าขายเหน็ดเหนื่อยกำไรก็ไม่ค่อยมีแต่อาจารย์จะใช้ความสามารถที่อาจารย์มีอยู่เนี่ย วางหุ้นฟรีๆไว้ให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะถ้ามีเรียกเก็บตังค์หรืออะไรไม่ใช่นะคะผิดห้องผิดที่นะคะเขาเรียกว่าฟรีกันนะคะแล้วก็มีแต่แจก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 เท่านั้น อ่ะเข้าห้องแม่ไม่ได้อยากได้หุ้นไทยให้ยายที่บ้านค่ะ <laughs> ได้จ้านะคะคือแล้วแต่คนชอบเนาะอย่างอาจารย์ชอบนิเคนะคะอาจารย์ชอบเล่นนิเคอินเดียหุ้นไทยเย็นอาจารย์จะฟาดไทยเย็นนะอาจารย์ถ้าถ้าเป็นไทยเย็นเนี่ยอาจารย์ฟาดเลยนะ ฟาดแล้วได้ตังค์ด้วยสิงคโปร์ที่อาจารย์เล่นประจำของอาจารย์อาจารย์จะเล่นประมาณ สามสี่ หุ้นในหนึ่งวันนะคะคือฟาดนิเคอิฟาดไทยไทยเยนฟาดสิงคโปร์ฟาด อินเดียนะคะที่อาจารย์จะฟาดอาจารย์จะฟาดหุ้นประมาณสี่หุ้นเท่านั้นที่อาจารย์จะฟาดนะคะคือฟาดนี่แบบว่าฟาดจริงๆนะฟาดแบบว่าเห็นหน้าเห็นหลังกันเลยนะคะ อ่ะลงทุนครับผมยินดีจ้านะคะเจ็ดเจ็ดชัยภูมิครับพี่ลุงเลยเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างพี่น้องชาวชัยภูมิตอนนี้อาจารย์ก็ต้องฟังจากพี่น้องชาวชัยภูมิโดยตรงอาจารย์มีที่ดินอยู่ที่หนองบัวระเวอ่ะที่ติดกับอ่างน้ำอ่ะอยู่ห้าไร่นะคะแต่อาจารย์คิดว่าป่านนี้น่าจะมิดคอไปแล้วนะคะ ติดกับอ่างน้ำสวยมากๆเลยแต่คิดว่าโดนท่วมแน่นอนสำหรับที่ที่ชัยภูมินะคะอ๋อสุดหล่อทานข้าวนะคะสุดหล่อไม่ไหวค่ะสุดหล่อเรื่องข้าวนี่เรื่องใหญ่มากเจ็ดเจ็ดตาดค่ะสวยและรวยจ้าขอบพระคุณค่ะนะคะความสุขของเขาค่ะคุณแม่อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งคือคนเฒ่าคนแก่เนาะเพื่อป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์อย่างน้อยให้ท่านได้คิดเลขให้มีเวลาอยู่กับตัวเลขสักนิดนึงท่านจะได้รู้สึกแบบว่าชีวิตนี้มีความหวังชีวิตนี้มีลุ้นเขาเรียกว่าสร้างแรงสูบฉีดให้กับหัวใจก่อนหวยออกนี่แบบว่าเขาเรียกว่าตื่นเต้นตุบๆตับๆพอหวยออกลมจะจับสลบอะไรนะสลบเป็นแถวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ของอาจารย์รุ้งก็คิดว่า ไม่น่าจะสลบนะนะคะกล้าพูดนะคะเพราะว่าของเราก็คิดจากใจเนาะคิดจากสูตรที่เราให้ สูตรงวดนี้นะคะใครชอบศูนย์ขอเสียงคนชอบศูนย์ด้วยจ้ะนะคะขอเสียงคนชอบศูนย์ด้วยนะคะ อ่า <laughs> เกี่ยวกับเก้าละ เออปล่อยแกเหอะนะคะ อ่า ผาเกิ้งยังพังเลยอาจารย์ป๊าดคักแท้เนาะ ฮานอยอย่างนี้เดี๋ยวฮานอยอาจารย์ไลฟ์สดอีกรอบจ้าวันนี้เรามาตะลุยรัฐบาลกันก่อนนะคะ ศูนย์นะคะศูนย์ค่ะนะคะงวดนี้ศูนย์ถ้าใครชอบศูนย์วิ่งบอกแล้วให้วิ่งไปเลยอย่าเกรงใจใครนะคะถ้าเลขใดอั้นอย่ากลัวให้วิ่งแทนถ้าใครบอกอุ้ยเลขนู้นเลขนี้อั้นนะคะก็วิ่งไป เราอย่าเสียเปรียบนะคะเราอย่าอุ้ยพออั้นไม่แทงอย่าอย่านะคะคืออย่างอาจารย์ก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้สิบใบงวดนี้เพราะว่าเรามีความหวังว่าเราจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะนะคะ อ๋อดูเป็นค่ะนะคะ อ่าสองศูนย์ไหมคะอาจารย์รุ้งเดี๋ยวเรามาเจาะกันจ้ะนะคะอ่าตัวต่อมา สี่เดี๋ยวจะให้เด่นนะแต่อาจารย์จะฟันให้วิ่งแค่ตัวเดียวนะแต่อาจารย์จะบอกเลขสี่ตัวนี้ต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเลขห้าค่ะนะคะ เลขห้าอ่า มีคนชอบเลขห้าไหมงวดนี้นะคะห้าโดดเด่นพอตัวเลยห้าสวยนะคะทำไมห้าถึงมาได้วันศุกร์เพราะว่าเขาเรียกว่า ศูนย์กับห้าเขาเป็นกัลยาณมิตรกันถ้าเป็นในเรื่องของเลขนะคะเลขที่ออกแรมสิบค่ำหรือขึ้นสิบค่ำเนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์กับห้าเขาเป็นตัวแทนตัวตายกันนะคะ อ่า ยังตามสี่ศูนย์ห้าอยู่จ้าอ๋ออ๋อมีคนชอบห้าแล้วนะคะแสดงว่าห้าไม่ขี้เลนะคะศูนย์ยังมียังไม่ค่อยมีคนชอบเท่าห้านะ ห้านี้มีหลายเสียงส่งมาแล้วนะคะว่าชอบเลขห้ากัน อ่ะ แล้วแล้วห้าจะไปอะไรดีต่อคะคุณแม่นะคะ ห้าแล้วก็เจ็ดค่ะ เจ็ดงวดนี้ไม่หลับไหลนะคะเจ็ดมาจ้ะ อ่ะชอบห้าค่ะนะคะ อ่า ที่อื่นจ่ายเต็มอยู่นะ หนึ่งห้าสวยห้าสองโอเคนะคะ อ่า คือจะบอกเลยห้า มาได้เหมือนศูนย์ศูนย์ก็ต้องมุดดิน มุดท้องทะเลมุดน้ำมาให้ได้เหมือนกันเขาเป็นเลขที่บังคับมานะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เขาเป็นเลขที่ต้องโดนบังคับมา และทำไมบอกว่าห้าค่อนข้างเด่นเหมือนกัน อ่าหลายๆคนเชียร์ห้าศูนย์เลยนะจ๊ะอ่า เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายใหญ่วันจันทร์นี้นะคะจันทร์จันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเพราะถ้าดาวพฤหัสย้ายเนี่ยดาวก็คือตัวแทนของเลขห้านะคะดาวพฤหัสก็คือตัวแทนของเลขห้า เพราะฉะนั้นมุด มุดเขาเรียกว่ามุดดินมุดอะไรคุณต้องมาได้เลขห้ายังไงก็ต้องโผล่นะคะบอกถ้าซื้อไม่ได้ให้วิ่งให้วิ่งให้หูดับตับไหมเลยให้วิ่งแบบว่าให้ใครตามไม่ทันวิ่งที่ไหนก็ได้แล้วแต่อาจารย์ไม่เกี่ยวเด้ออาจารย์เพียงแค่บอกเท่านั้นนะคะ อ่ะอยากเข้าห้องทำยังไงพิมพ์จันมณีกดลิงก์ข้างบนหรือลิงก์ข้างล่างได้จ้ะตรงพงธนยศบุญเฉลิมศักดิ์หรือตรงลิงก์ข้างบนที่อาจารย์ปักหมุดไว้จ้ะกดลิงก์เข้าไปได้เลยบ้านพันล้านนะคะ อ่าบ้านพันล้านเราสามารถปักหมุดนะคะอาจารย์ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะอ่าต่อเลยค่ะ เลขต่อมาคือเลขเจ็ดเจ็ดไม่หลับไหลจ้ะ งวดนี้เจ็ดเข้าค่ะ เจ็ดมาเจ็ดมาแน่ๆ อ่ะอาจารย์อาจารย์ขาทำไมเอ่อคิดว่าเจ็ดมาคะ คือ เขาหลับไปหนึ่งงวดเขาต้องมาค่ะเขาเป็นเลขที่ต้องมาปีนี้อ่าทุกอย่างล้วนมีเหตุผลของการมาของเขาทั้งสิ้นนะคะเพราะว่า เขาแบบว่าเหมือนถ้าไม่อยากมาก็ต้องมาแล้วอย่าลืมว่า เลขเจ็ดมันเป็นเลขประจำปีนี้ล้วนๆเลยนะต่อมาคือเลขเก้านะคะอ่ะ วิ่งไม่ทันหกเมตรอีก <laughs> ไม่มีแต่ทาน ไม่มีใครอั้นห้าไม่มีใครอั้นวิ่งนะคะ เออวิ่งไปโลดไม่ได้ไม่ต้องกลัวหกเมตรนะคะ หลายๆคนไม่เข้าใจภาษาอีสานนะหกเมตรก็คือการการที่ว่า ล้มหัวเข่าแถลกอะไรเงี้ยนะคะอ่าจะเจ็ดเมืองการจ้านะคะ อ่ะ ใครชอบเลขเก้าบ้างนะคะ สำหรับงวดนี้เก้ายังอยู่ไหมคะเก้าก็โคตรจะสวยเลยจ้านะคะ อ๋อ มีห้าก็ต้องมีเจ็ดเขาเป็นเนื้อคู่กัน <laughs> อ่ะเพราะเลขรับทรัพย์รับโชคของของคนที่เกิดวันจันทร์คือเลขห้าเจ็ดเหมือนกันนะอย่าอย่าพูดเป็นเล่นไปนะห้ากับเจ็ดนี้เขาเป็นเนื้องอกกันเหมือนกันจริงๆอ่ะอย่างที่น้องพูดถูกละ ห้ากับเจ็ดนะคะงวดที่แล้วออกเก้าสามห้า เก้าสามห้า เก้าศูนย์ใช่ไหมคะเก้าสามห้าเก้าศูนย์ เพราะฉะนั้น ถ้าระหว่างเจ็ดกับเก้าเนี่ยอาจารย์เชียร์เจ็ดมากกว่าเก้านะแต่อาจจะมาทั้งคู่เลยนะ อ่าแต่ใจอะรักเจ็ดนะงวดนี้บอกเลยรักเจ็ดกับศูนย์กับห้ารัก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 มากนะคะเจ็ดศูนย์ห้าคืออ่าตั้งแต่งวดที่แล้วที่อาจารย์ให้เห็นไหมเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สี่ พวกตระกูลอย่างเงี้ยอาจารย์จะจะแบบว่ามีความชอบค่ะนะคะอ่าศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้านะคะแต่อาจารย์คิดว่า งวดนี้น่ะเจ็ดต้องมาหลักหลัก หลักหลักปกติไม่ใช่หลักที่ไปหน้านะคะเชื่ออาจารย์ว่าเจ็ดต้องโผล่ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้งวดที่แล้วโผล่ไปด้านหน้านะคะแต่งวดนี้จะต้องโผล่ในหลักปกตินะคะในหลักที่ว่าหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบ คือสามารถมีลุ้นกับเจ็ดได้อย่างงามๆนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชมเลขกันนะคะว่าเลขอาจารย์รุ้งเนี่ยจะเป็นเลขตัวไหนพอที่จะโดนใจใครบ้างไหมวันนี้อาจารย์มานอกพื้นที่อาจารย์ไม่มีกระดาษปากกาจดนะเพราะว่าอาจารย์ใช้วิธีการบอกเลขเอาแล้วกันว่าเลขจะมาตัวไหนนะคะอาจารย์คิดให้ปุ๊บวันนี้ก่อนก่อนมาทำบุญอาจารย์ก็นั่งคิดเลขให้นะ เพราะว่า อยากจะให้บางคนถูกลอตเตอรี่นะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะฟาดฟาดให้ตอนคืนวันจันทร์อีกทีหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะปากกากระดาษอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้เลยแล้วกันว่าจะมีห้าอะไรหรือสี่อะไรหรือศูนย์อะไรนะคะแต่งวดนี้เจาะศูนย์เจาะศูนย์กับห้าเยอะนะเพราะว่ามันเป็นเลขที่เขาเรียกว่าน่าจะมาแอดมินขาขอมือถือเครื่องหนึ่งด้วยก็ได้ค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์ต้องใช้ในการบอกตัวเลขว่าเลขที่อาจารย์เจาะไว้ให้เนี่ยเป็นเลขตัวไหนอ่าเป็นไงล่ะวันนี้บรรยากาศสายฝนโปรยปลายอีกแล้วนะคะพี่บ่าว <laughs> คือจะบอกว่าอากาศก็ดีนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เนี่ยน้ำค้างน้ำหมอกคือแบบว่าเป็นอะไรที่เราก็หาชมหน้าอื่นไม่ได้เนาะอ่าเราก็ต้องมาชมกันหน้าฝนนี่แหละทะเลก็ทะเลเขาเรียกว่าทะเลทะเลเจอเจอฝนนะคะนี่สวยๆบรรยากาศดีๆนะคะเหมือนแม่คะนิ้งเลย คนไม่เยอะค่ะนะคะ อ่ะห้าเจ็ดศูนย์ นะคะห้าเจ็ดเก้ายังไงต้องมาจ้ะไม่สามตัวบนอ่าเห็นไหมมีมีคนใจตรงกับอาจารย์แล้วนะน้องทัศอะไรนะเนี่ยน้องทะ ทะอะไรนะถ้าอาจารย์อ่านผิดขออภัยเด้ออ่านชื่อสิตาเลยแล้วกันนะอ่าโอเคค่ะนะคะอ่านชื่อว่าเป็นน้องสิตาเลยนะคะอ่ะต่อเลยจ้ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู เดี๋ยวเราเราเจอกันรัฐบาลเอ้ยเจอกันฮานอยรอบสองนะอันนี้อาจารย์ขอในรัฐบาลให้ก่อนเพราะไม่อยากมาปนกัน แป๊บนึงนะคะ นี่ไอ้อ้วนไปนู่นแล้วค่ะเดี๋ยวให้ดูรูปไอ้อ้วน <laughs> เขาน่ารักเขามุ้งมิ้งของเขามีโลกส่วนตัวนะคะ อ่า โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล่ อ่าอย่าลืมนะของอาจารย์เนี่ยรวมรัฐบาลอ่าออมสินธกสอยู่ด้วยกันนะคะอ่ามาแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้คืออาจารย์เจาะรวมให้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวสามตัวโอ้ยเห็นสามตัวอาจารย์ลุงแล้วเด็ก <laughs> ใครเห็นสามตัวอาจารย์แล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือสามตัวเนี่ยอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะมาอยู่นะอ่ะเจาะให้เลยนะคะเจาะให้เลยค่ะสำหรับเลขฮาเลขรัฐบาลสำหรับงวดนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอลงแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวสามตัวเดี๋ยวค่อยเจาะให้เดี๋ยวค่อยให้อีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่ทันมองไม่เห็นค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยเจาะลึกๆให้ทีหนึ่งแล้วกันอ่ะเห็นไปดูก่อนอ่ะอันนี้คือ น้องยืนดู น้องเบิร์ดน้องเบิร์ดทำมือหน่อยลูกน้องเบิร์ดชอบเลขอะไร ชอบเลขอะไรทำมือให้ดูหน่อย ชอบเลขอะไรทำมือให้ดูหน่อย
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์รัฐบาลคนนี้เหรอ
ใช่
อ่าโอเคจ้านะคะแล้วฮานอยเย็นนี้ให้อะไรลูก
ฮานอย สามสอง
โอเคค่ะขอบคุณมากนะลูกสวัสดีครับกับลูก
จุ๊บ
จุ๊บ <laughs> จุ๊บแม่จนชินนะคะอ่าเลขน้องเบิร์ดให้หมดแล้วนะรัฐบาลให้ศูนย์หนึ่งฮานอยให้สามสองนะคะเขาก็ให้ตามเรื่องตามราวเขานะเขาเป็นคนที่ชอบนะคะ อ่ะลองดูสามตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตัดให้ทีหนึ่งนะอันนี้คือเลขที่อาจารย์ลองคิดแล้วมันมันแบบน่าจะมาน่ะนะคะ อ่าเลขสวยค่ะโอ้ยกำลังใจน้องเพียบนะคะ อ่า นี่อันนี้รูปทำบุญด้วย อ่ารัฐบาลธกสออมสินนะคะเจาะให้ศูนย์หนึ่งชนจ้ะน้องไม่ได้เห็นอาจารย์นะน้องไม่รู้ว่าอาจารย์จะพูดคำว่าอะไรนะคะศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ห้าเก้าจ้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแปดห้าห้าหนึ่งนะคะแล้วก็สามตัวอาจารย์เจาะให้หนึ่งศูนย์สาม ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้านะคะอ่ะ อันนี้คือเลขสูตรนะคะคือเลขสูตรที่อาจารย์คิดและคำนวณได้ถ้าบอกว่าเลขฝันล่ะเลขฝันตั้งแต่ปู่ให้ก็คือสี่สี่สองกับสองสองสี่ สองหางก็เพิ่มไปได้นะคะแล้วแต่ท่านจะชอบอ่ะบางคนชอบตัวไหนขอเสียงหน่อยจ้านะคะ คืออาจารย์คิดให้เต็มกำลังค่ะนะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าอาจารย์จะกักจะอะไรเพราะอาจารย์ก็คิดแล้วก็ลงทุนเองเหมือนกับทุกๆท่านนะคะอ่ะวันนี้เรามาตะลุยกับรัฐบาลพอละเดี๋ยวเราจะตะลุยฮานอยต่อเดี๋ยวอาจารย์ขอเวลาคิดฮานอยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไลฟ์สดฮานอยให้ทุกคนนะคะวันนี้อาจารย์รุ้งก็ขอให้ทุกคนโชคดีเงินทองไหลมาเทมาอ่ะชอบศูนย์ห้าเหมือนอาจารย์เลยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ใน YouTube อีกนะใครอยากดูใน YouTube วิเคราะห์ลึกกว่านี้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้นะคะขอทุกคนโชคดีเงินทองไหลมาเทมาขอเจ้าปู่นิลการขอเจ้าปู่เอ่อวันนี้วันเสาร์เนาะอ่า องค์พระปู่ เอ้ยวันอาทิตย์เด้วันนี้วันอาทิตย์นะคะปู่อนันตนาคราชนะคะประทานโชคประทานทรัพย์ให้กับลูกหลานเงินทองไหลมาเทมานะคะสวัสดีค่ะ